ผมไมครับกับไฟชแนลกับ part ที่สองกันแล้ว อ่า ก็กับ part ที่สอง ยืนมองต้นไม้ต้นนี้ต้นเดิมนะครับ ก็ปรับโหมด normal เหมือนเดิม แต่จะมาตัดต้นต้นไม้กัน อ่ะ โอ้ต้นที่ดีนี่นะ ต้นไม้นี่หมดเลยไป เฮ้ยผมอยากจะได้ทางก่อน อืม ผมปรับน้ำมันไว้นะ อ้าวจุดเกิดเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ปรับน้ำมันไว้ ผมอยากจะลงไปนะ ก็ เผื่อลงไปแล้วมันเจออะไรดีๆนั่นผมขอ ทับเกียร์หมดแล้วลงไปนะ ก็ทับเกียร์หมดหนึ่งแล้วลงไปนะครับ ก็ นี่เขาไม่ต้อง ผมแค่เอาทอสโอ๊ยเอ้ยเอาทอส ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไร ทำไมมันถึงตีซอมบี้ได้ ช่างมันก็ตันแค่นี้ ถ้ามันมีซอมบี้เกิดนะ เดี๋ยวมันมาอาจจะไม่ได้มาจากรูนี้ก็ได้ ไปดูรูอื่นกัน
ข้าวหอม
เพราะมันเป็นเครื่องสูบน้ำ แต่ถ้าเป็นเครื่อง
เดี๋ยวโดน พูดดีๆ อีนี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพูด
อันนี้ ก็ได้ที่ผมไปโทษนะ
กระชากโฮกห้าเดี๋ยวก่อน มาที่กะโหลกเลยมึงอ่ะ
โอ้ย ตกลงมาที่ไหน มันวิ่งมา ถึงสามนี้ โอ้ยก็ไม่มีเครื่องสบาย ปลอดภัย นั้นผมขอบินไปหา ทิ้ง เอ้ย ผมขอฆ่าด้วยภาคนี้นะ ฆ่าด้วยมืออะ อันนี้ความหมายเท่ากันนะ ยกเว้นทอดเดี๋ยวผมเก็บทอดให้ ผมฆ่าด้วยมือแล้ว ถือเป็นไม้สติ๊ก ไม่เห็นสามตัวนะ อันนี้ถือไม่เป็นการโกงทั้งนั้น ผมเจอแล้วผมมาฆ่า ไม่ใช่ยังไม่เจอแล้วมาฆ่า เอาเป็น สร้างบนป่าบนเขา เอาไปประมาณ ไปประมาณ ตรงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวกดแล้ว อ่าเริ่มเป็น เรียกว่าอืม ไม่เป็นเอนเดอร์โพลแล้วปลาให้หมดเลย
โอ้ใส่รองเท้าสวยเด็ดขาดเลย
อืม ปลามาตรงนี้ ปลาไปตรงโน้นก็กัน เดี๋ยวผมปาไปท่องก่อน อ่ะ เป็นไปไม่ได้งั้นก็ไปทางโน้น โอ้หาอะไรดีนี้ อืม มันไม่ได้เลยครับโอ้โห โอ้โหเราไปทางโน้นเดี๋ยวกัน สองลูกโอ้โหเจ็บเจ็บเป่ง งั้น ปาสิกง กี่ครั้ง
ทำไมอ่ะ ทำอะไร
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายเรา มา อึบใช่ ผมจะทำมา สติ๊กเยอะๆ เออ สติ๊กสติ๊กเนี่ย สติ๊กสติ๊ก แล้วก็สติ๊ก
ใครใครทำอะไร ใครทำอะไร ใครทำใคร ใครคอลิก คอลิกเต้นมือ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  คอลิกเต้นมือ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  อะไร
คุ้มมากครับ อืม อืม
เฮล เฮลเกะ เหมียว กด
โอ้ มีทาง ไหล งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาขุด ผมว่าเอาแค่ขวานอย่างเดียวไม่ต้องดับก็ damage โคตรแรง เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดู เฮ้ยใช้ขวานติดด้วยไหม เดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูดูถือว่าเราโอ้ยทำไม่สุด เดี๋ยวนะ ตอนนั้นก็จีบอกเลย วันเกิดไป ดู ลองดับก่อนครับ โอ้ ต้องรีบทำนะต้องรีบทำครับโอ้ย โอ้ โอ้ ต้องสองอันอืม อืม โอ้ เดี๋ยวก็จะจบแล้วสิบนาทีนะครับ แบบว่าก็เออ ก็ นั้นพักไปแค่นี้ แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ